ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์เมื่อวานนี้ฟันผิดครับมาตัวรองครับ มาตัวรอง 3 ครับ ต้องขออภัยนะครับ ลาวสตาร์วันนี้ครับ เด่น 9 ครับผม เจาะครับ 19 29 59 69 79 แล้วก็ 89 ครับ หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยไทย 2 ครับ สำหรับขาลูดวิ่งบนรุ่นล่าง ขาลูดไอ้ขาวิ่งบนรุ่นล่างก็เอา9ไปวิ่งบนแล้วก็ลูดล่างนะ ผมว่า 9 ไอ้สูตรนี้จับมาได้ 3 รอบ 4 รอบ 4 2 2 ใช่ครับ เอาสูตรนี้จับไปได้ 4 รอบครับ สูตรนี้จับได้ 4 รอบ 2 0 โอเค ลองพิจารณาดูครับ ลองพิจารณาดูลาวสตาร์ ออกผล 15:40 น.โดยประมาณนะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูตอนนี้ไหล 6 2 6 2 6 เปลี่ยนมาแทน 3 4 3 4 จากไหลอยู่ไม่ค่อยมาแล้ว นานๆมาทีใดที่ตอนนี้ที่ไหลสุดจะ 2 6 ครับ 2 6 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รอบมีแต่ 2 6 <laughs> บางคนชอบเลขไหลนะครับ อันเก่ามันไหล 3 4 ใช่ป่ะ ถ้าชอบถ้ากรณีคนชอบเลขก็เอา 2 3 4 6 ไปวินก็ได้นะ กรณีชอบเล่นไหลนะ ใครชอบเลขไหลก็ลองพิจารณาชุดนี้ของผมไปแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมชอบ 9 ไอ้สูตรที่ได้ 9 มันเดินมา 3-4 รอบแล้ว ถ้าเดินต่อเราจะบอกสูตรพรุ่งนี้ครับ แต่วันนี้ขอรันขอเพิ่งไปจับมันนะ ถ้าจับแล้วขออย่าเพิ่งให้มันหลุดแล้วกัน โอเคครับ รูดบนวิ่งล่างนะครับ ไอ้รูดล่าง ไอ้วิ่งบนรูดล่างนะครับ แล้วเจอกันมาเลยครับ